From Death Valley, weighing at two hundred ninety-nine pounds, The Undertaker. โอเคครับ ก็สวัสดีกันอีกเทปหนึ่งนะครับสำหรับ Wrestling Collectibles Thailand นะครับ ก็ แม่วันนี้อีกแล้ว <laughs> Inringz ของเรานะครับ เทปที่เท่าไหร่แล้วผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเยอะและเยอะเยอะมากนะครับ ไปดูเทปเก่าๆได้นะครับ ใครยังไม่ดูหรือว่าใครจะดูเทปนี้เทปแรกก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น Undertaker นะครับ Elite Toys R Us นะครับ Pay Per View เนาะก็จะเป็นซีรีส์ที่จะต้องมีหลายๆตัวมามี Build the Figure ด้วยนะครับ เป็นบัฟนะ แล้วก็ แต่แต่แต่หุ่นหุ่นอย่างเดียวก็สวยแล้วนะครับ ก็เป็นซีรีส์พิเศษละกันที่ Toys R Us ออกมาทุกๆปีนะครับ ก็ นี่เรามาดูกันก่อนนะครับ กล่อง นะครับ ก็จริงๆกล่องตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆพวกสมัยที่ยัง นะประมาณ Elite สามสิบ นะยี่แปดยี่เก้าสามสิบอะไรเงี้ย <coughs> กล่องจะยังไม่ใช่แบบใหม่ล่าสุดเนาะนะครับ ก็เมื่อกี้ลองพอดได้นะใครอยากอ่านเนาะฝึกภาษากันหน่อย เข้าอาเซียน <laughs> นะครับ โอเค ทีนี้ <coughs> Undertaker ตัวนี้ก็ จะเป็นช่วงไหนหรอนะ ผมว่าก็จะเป็นช่วงที่น่าจะเป็น ชุดที่แพ้แพ้อ่า Brock Lesnar WrestleMania สามสิบ หรือเปล่านะครับ คิดว่าใช่นะ ชุดนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด ก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็น่าน่าจะใช่แหละนะ ก็ทีนี้เนี่ยอย่างเดี๋ยวเราผมขอให้ดูชุดก่อนนะครับ ชุดก็จะมีนะเป็น ตกแต่งสวยงามนะครับ อ่า แล้วก็เสื้อทั้งหมดจะเป็นยาง เป็นพลาสติกยางนะครับ <coughs> ซึ่ง Undertaker ตัวนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวให้ดูทีละอย่างก่อนนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นหมวก เนาะ accessory เป็นหมวกนะครับ อ่า ลองดู ก็ไม่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะถอดชุดแล้วนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะ รอสักครู่นะครับ <coughs> ใกล้ละ โอเค <coughs> อันนี้จะเป็นชุดนะครับ อ่า ก็อย่างที่ผมบอกจะเป็นยางทั้งแท่งเลยเนาะ แต่ก็ดีทำความสะอาดง่ายนะครับ ข้อดีของเขา แล้วก็ อันนี้เป็น accessory ไปสองชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ accessory ต่อมาก็จะเป็น จริงๆไม่ใช่ accessory หรอก เป็นของแถมมากกว่านะครับ หัวเคน ก็เอาไว้ build เป็น corporate Kane นะครับ ก็เป็นเคนใส่สูท เนาะ นะครับ ใครมี ก็รู้สึกในเซตจะมีใครบ้างนะ จำไม่ได้ Bray Wyatt John Cena แล้วก็อีกตัวหนึ่งใครวะ อ๋อ Daniel Bryan นะครับ <coughs> ก็มีครบสี่ตัวแล้ว Undertaker เนาะ ก็จะสามารถเอาเป็นเคนใส่สูทได้นะครับ อ่า ทีนี้นี่คือตัว Undertaker แล้วนะครับ ไม่มีชุดแล้วนะ อ่า โอเค สักครู่นะครับ ให้ดู ลองดูนะครับ อ่า ทรงผมก็จะเป็น โมฮอค หลายๆคนอาจจะชอบนะ ทรงนี้ หลายคนอาจจะชอบผมยาวผมสั้นแล้วแต่นะครับ <coughs> แต่นี่ก็เป็นชุดที่โอเคเหมือนกัน อ่า จะจะไม่มีสนับศอกนะครับสำหรับ Undertaker ตัวนี้นะ แล้วก็สง่าสูงใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียว นะ ก็สวยครับสวยตัวนี้จะถอดชุดใส่ชุดสวยหมดเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมมาดูทางด้านการขยับเขยื้อนนิดนึงนะครับ ก็ตัวเนี้ยเสียดายนิดนึงหัวขยับขึ้นลงน้อยมากนะครับ แล้วก็อ่าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ไอ้ซ้ายขวาเนี่ยได้นะ แล้วก็ อ่า หัวไหล่หมุนได้นะครับ กางได้ bicep tricep หมุนได้นะครับ ข้อศอกหมุนได้ ถุงมือ ข้อมือหมุนได้นะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้ ท้องพับได้นะครับ แล้วก็เอวหมุนได้ ขากางได้นะครับ ไปข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็ข้อขาข้างบนหมุนได้ Double Joint นี้นะครับ เป็นจอยสองอันนะ แล้วก็เท้าบูทหมุนได้ครับ ส่วนการขยับไปข้างหน้าเนี่ยจะขยับไม่ได้ ล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ขยับไปด้านข้างได้นิดหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Undertaker นะครับ รุ่น Toys R Us Exclusive ที่จะเป็น อ่า Build the Figure นะครับ แล้วก็ได้เคนมาหนึ่งตัว นะครับ ทีนี้ก็หลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูครับ ถ้าอยาก pre-order เดี๋ยวผมต้อง แต่แต่ตอนนี้หาต้องยอมรับเรื่องนึงว่ารุ่นนี้จะหายากแล้วนะครับ ก็จะ จะสั่งลำบากหน่อยนะ แต่น่าสนใจตรงที่ว่า อ่าเดือนกุมภาเอ้ยไม่สิเดือนเดือน เดือนกุมภาของเข้านะครับ ซึ่งจะเป็นสิ้นเดือนมกราเนี่ยกำลังจะมี Undertaker ตัวใหม่ออก ซึ่งจะเป็น WrestleMania Exclusive WrestleMania สามสิบสอง นะครับ ก็จะมากับ Brock Lesnar ซึ่งรุ่นเนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าเสื้อคลุมจะเป็นผ้านะครับ ก็ใครสนใจนะ รีบจับจอง pre-order นะครับ แล้วก็มาคุยราคากันได้นะครับ ว่ากี่บาทอะไรยังไงนะครับ เพราะตอนนี้ราคามันยังไม่นิ่ง เนาะแล้วก็สำหรับการซื้อสินค้าตัวอื่นเนี่ย ตอนเนี้ยฮิตๆเลยนะครับ ช่วงสงกรานต์จะมาก็คือ Stone Cold นะครับ แถมเข็มขัดสามเส้น นะ แล้วก็จะมีอ่า Elite สี่สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้ หรือ Elite เก่าๆเนี่ย ตั้งแต่ Elite สามสิบ ขึ้นไปนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนลองสอบถามราคามาก่อนนะครับ ก็ลองดูกันได้ แล้วก็อ่าอย่างที่บอกประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยว เราจะมีของราคาพิเศษ มาจัดจำหน่ายกันนะครับ ในราคาที่เรียกได้ว่าถูกมากๆ แล้วก็ อ่าภายในเดือนธันวาปี ห้าแปด นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะอาจจะมาสักประมาณสัปดาห์ อ่าอาจจะมาสักประมาณเกือบเกือบสิ้นเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะต้อนรับปีใหม่นิดนึงนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ไปคลิกไลค์ในแฟนเพจได้ Wrestling Collectibles Thailand นะครับ ลองสะกดนะครับ Wrestling Collectibles เติม S นะครับ แล้วก็ Thailand เนาะลองเข้าไปดูได้ หรือเราจะโพสต์ลิงก์ของ Facebook เราเนี่ย ไว้ในวิดีโออยู่แล้ว ดังนั้นหลายคนมาคอมเมนต์ว่ากี่บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไปใน Facebook สอบถามกันได้เลยเนาะ <coughs> จะได้แบบว่าใครอยากได้ก็จะได้แบบว่าอ่าสอบถามกันตรงนั้นได้เลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ ใครชอบวิดีโอนี้คลิกไลค์ครับแชร์แล้วก็ subscribe นะครับที่ช่องทางนี้ไปคลิกไลค์ที่ Facebook ได้นะครับ และเจอกันในรีวิวถัดไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวฟิกเกอร์มาลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อกันมาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันเทปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ